นับถอยหลังแล้วพี่เอก
เอาแล้วเราจะรอดจากงานนี้หรือเปล่าเนี่ย
เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะต้องร่วมมือกันไม่งั้นพวกเราอาจไม่รอดก็ได้
สู้ๆนะทุกคน เราต้องรอดไปให้ได้โอ้โห
มาแล้ว
เกมอะไรอ่ะพี่ฝนเป็นเกม AEIOU
เกม AIOU งั้นเหรอ
ใช่เราต้องไปแตะยักษ์ข้างหน้า
ยักษ์ข้างหน้าคือ
นั่นไง
เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ
ถูกต้องเด็กยักษ์คนนั้นแหละ
ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะนะ
ใช่นับถอยหลังแล้วเขาจะเริ่มเกมกันแล้ว
พี่เอกอยู่ตรงไหนเนี่ย
เปียกอยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยเหรอพี่ฝนทำใจดีๆไว้นะเราจะต้องรีบไป
เออ
เริ่ม
มาแล้ว โอ้ โดนก่อนเลย <laughs> อะไรเนี่ย
ทำไมเราโดนก่อนใครเพื่อนเลยอ่ะพี่เอก
เราต้องหยุดก่อนไงเราไม่หยุดเราเลยโดนยิง
เราไม่หยุดเหรอ
โอ้
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เอก
เดี๋ยวรอในวงเดี๋ยวรอในวง รอบนี้รอบเมื่อกี้ขอแก้ตัวนะไม่เอานะ เอาแล้วเอาแล้ว
มันจะเริ่มแล้วใช่ไหม
จะเริ่มแล้ว
เกม AEIOU นะ
เฮ้ยพี่ฝนเร็ว
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลางเหมือนเดิม
อยู่ตรงกลางเหรอเดี๋ยวพี่ฝนขอแบบแทะๆริมไปดีกว่า ดูสิอุ้ยผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะพี่เอก
เยอะมากเยอะมาก
เขาแข่งแย่งกันใช่ไหมเพื่อเอาตัวรอด
ใช่ไม่งั้นเราจะตาย
ข้างหน้า นั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นหน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
เอาแล้วยังอ่ะพี่เอก
จะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้วนะ เริ่มยัง5 4 3 2 1ไปแล้ว
เพื่อนไปแล้วสาม
เพื่อน ล้มแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเปียกเร็ว เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยลุ้นลุ้น
อุ้ย อุ้ย เร็วเร็วเปียกเร็ว
กำลังวิ่งอยู่
เอ้ย
เอ้ย
หันหัวได้ไหมเนี่ย
หลอน อย่าหันมา
อย่าหันนะ เอ้ยกูจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะ
อยู่ไหนเนี่ยพี่เอก
หยุดแล้ว
เฮ้ยหยุดแล้ว
โอ้ เกือบไปอ่ะอยู่พร้อมกันเลยเนี่ย3 คน
ใช่ใช่ใช่ ไปเร็วพี่เอกเร็ววิ่ง อุ้ยพี่เอกนำหน้าไปแล้วอะ
เฮ้ย
รอด้วยทุกคน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โห
โอ้เพื่อนโดนแล้วว่ะ
ต้องคอยฟังเสียง อุ้ยมันเริ่มก็ชัดแล้วพี่เอก
อีกนิดเดียว เขาร้องเร็วขึ้น
พี่เอกพี่ฝนยังเข้าไม่ได้
เปียกก็ยังเข้าไม่ได้
เอ้ยอีกนิดเดียว
มาเร็วมาเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่ฝน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ ย
เอ้ยเข้าแล้วเฮ้ยโอ้ยโห
รอดเฉย จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน
พี่เอกเฮ้ยโอ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เรากลับมาอยู่ในห้องอีกแล้ว
โอ้ยดูก่อนเฮ้ยเราดูเหมือนว่าพี่เอกเรารอดแล้วใช่ไหม
เรารอดแล้ว
พี่เอก
อุ้ย
เราผ่านแล้วเหรอโอ้ย
เราผ่านแล้วหนึ่งเกม
โอ้ย เราผ่านแล้วหนึ่งเกมนะเฮ้ย
โอ้ย
เราพ้นวันที่หนึ่งมาแล้วใช่เปล่า
ใช่ แต่อีกเกมหนึ่งก็จะเริ่มในอีก20
แล้ว
วิแล้ว
เราจะเอาไงกันดีอะ
ถ้าเราไม่ผ่านทุกเกมเราจะต้องตายแน่เลย
เกมนี้มันเกมอะไรกันแน่เนี่ย
เพื่อนไปกันแล้ว
เร็ว ฮึบ ต้องรีบเข้าไปนับถอยหลังแล้วเฮ้ยเบรก
เร็วเร็วพี่ฝน
โอ้ my god เร็วเร็วเข้า4 3 2ไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
อุ้ยโดนแล้วอะเพื่อนโดนแล้วอะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เพื่อนขยับก่อน
เหมือนเขาวิ่งเร็วขึ้นอะร้องเร็วขึ้นอะ
โอ้ยโอ้ย ใช่เขาจะร้องเร็วขึ้นเรื่อยๆ ไปเร็วทุกคนไปเร็วเร็ว
แล้ว คนเริ่มเหลือน้อยแล้วนะ
เร็ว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  หยุด
หยุด เหมือนหยุดหายใจเลยโอ้โหกระเด็นเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อนวิ่งไปได้ไงเพื่อนไม่ตาย อะไรของเพื่อนน่ะ
เฮ้ยทำไมเพื่อนวิ่งไม่ได้อะ โอ้ยโอ้ยเอาไงดี
หยุด
หยุด
อีกนิดเดียว
เร็ว เอ้ย
เอ้ย เพื่อนล้มไปแล้ว อ้าย
พี่เอ
พี่ฝน
ก เฮ้ย
คาตาเลย
เฮ้ย โหนิดเดียวแท้ๆ
เฮ้ย
อีกนิดเดียวแท้ๆเลยจอร์จเราจะเป็นยังไงต่อไป พี่เอก
โอ้ย
พี่เอกอยู่ไหน
พี่เอกรอด เหลืออีกคนนึง
พี่เอกอยู่ไหน
เดี๋ยวขอกำลังส่งพี่เอกกลับไป
พี่เอกอยู่ไหน
นี่ไงอยู่นี่ไง
กลับมาแล้วเหรอโอ้โหเกมอะไรกันเนี่ยพี่เอกอุ้ยหัวใจหายใจคว่ำหมดเลย
โห น่ากลัวมากๆเลย
เอาไงดีอะเราต้องไปต่อไหมเนี่ย
พี่ฝนจะไปต่อไหมเนี่ย
เฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะแต่ถ้าเราไม่ไปต่อเราจะกลับบ้านไม่ได้แน่นอนเลยอะ
เอ้ยเขาไปกันแล้ว
ไปกันแล้วเหรอ เร็ว
เย้ เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆหน่อยเวลาตายจะได้เห็นกัน พร้อมแล้วตาสุดท้ายแล้วพี่ฝน
ตาสุดท้ายแล้วนะ
ใช่
เราจะได้กลับบ้านแล้วนะ
เราต้องผ่านให้ได้
ไป
โอ้โห
กั้นลมหายใจไว้ทุกคน
เฮ้ย สู้ๆทุกคน พร้อมยัง
พร้อม
เอ้ย โอ้โห หยุด
เอ้ยพี่ฝนใจเย็นๆจอร์จกลัว
ต้องกั้นหายใจเลยอะไปเร็ว หยุด โอ้ยเพื่อนไปแล้ว
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตา
พร้อมนะพร้อมนะ ไปเร็ว
พร้อม
หยุด
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว
เร็ว
หยุด
โหมันยิ่งเร็วขึ้นอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ระวังระวังอย่าพึ่งไปเร็ว หยุด ไปเร็ว
เร็วพี่เอกเร็ว
หยุด
เอ้ย
ไปเร็ว หยุด
เอ้ยพี่เอกรอพี่ฝนด้วย
อีกนิดนึง หยุด อีกนิดเดียวพี่ฝน
เข้าแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
รอดตายแล้วพวกเรารอดตายแล้ว
รอด รอดแล้ว โอ้โอ้ นี่เรารอดแล้วใช่ไหม
ถ้าเรากลับไปเราจะโดนยิงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเราไม่โดนยิง
เราไม่โดนยิงเหรอ กลับมาทำไม
โอ้ย
กลับมาทำไมเนี่ย
I'm sorry โอเค
โอ้ยโอ้ยนี่เรากลับมาเราคือเราโดนเลยเหรอ
โอ้
โอ้แย่จังเลย
ไม่น่ากลับมาเลยอ่ะโห
โอ้ แล้วอย่างนี้เราจะกลับบ้านกันได้ไหมเนี่ยพี่เอก
เออ
โหเป็นเกมที่แบบน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่ฝนกับพี่เอกต้องขอกลับบ้านกันก่อนแล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงอะ
อืม เราต้องแอบออกไป
แอบออกไปเหรอ
ใช่
แอบทางไหนอะ
เอาเป็นว่าเราแอบออกไปกันเองแล้วกัน
งั้นแยกย้ายแยกย้ายทุกคนแยกย้าย ไปแล้วพี่เอก
ไปแล้ว